ที่เห็นนี่มีมีแมงวันจะโตได้นี่นะของแท้ทั้งมันเนี่ยแมเพิ่งแมงดันแม่เยอะๆไหวกันหมกราบจากทายสบายดีแล้วกาสวัสดีทุกทุกท่านที่กำลังติดตามแล้วก็ฮับส้มยินดีต้อนรับก็สู้ซองเบาเพชร แต่สะนะมานีกะยังอยู่ป่าคือเก้านะอยู่ป่าเป็นมือที่สองนะพอตื่นมาตอนเช้าเนี่กะวาสรีพาเดวออบไปหาของยูกของกินก็คือเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งขนาดพี่น้องเนยะนอนไปกะจนได้ซุกรถถอยหลังเพราะว่ารถมันกายพอย,อยางาไปน้อยหนึ่งพี่น้องเยตอนที่เาอายูที่เขาพักก็เลยแขวนอู่แขวน,นเป๋ซื้อรถเลยไม่ได แขนว่าเ,าเสยสีแขวนทางข้างพี่กะพะยายามมันมีมีล้มพี่น้องไงเดี๋ยวสิไดอ้อหาของยุคของจินก็สิไดหรือม่ได้กลับมาลุ้นติตามสมมึงน้ำเดียวนะสมกัดยางตามทางนี่ก็ยังเยะเปะแล้วพี่น้องไงเพราะว่าน้ำค้างตามเปอรไม้นะว่าจะไปจอบมึงต้นมังเหียวตัวที่มีไก่บ่อนไปเลยนี่แหละ ไปจอบ,บงต้นนี้แล้วก็เสด้พาแม่จันดีพันละออกไปหาเก็บเอ็งดอกจะโกบแล้วกะ็ยอดแค้นเพราะว่ามื้อน,นี้นี่เอาเสาด้พาเดียวเดินทางกลับแล้ว้พี่น้องเอ้ยมาป่าคืนเดียวนะคืนเดียวกับสองมือ้อเอาเครื่องเอาของแล้วกะ็พาเดียวกลับแล้วละ่ะ ต้นมไม้ในกะเหิงเติบพี่น้องไงกระหอะมันเห่าอีต้นนึงต้นไม้มันหลายนะมันอยู่ไก่ก็เลยไปได้จัดซ้ำมันมีเห่าตัวนี้นะจัดนกกระโตงไปตัวนึงนะตกเลยแต่จักสี่เห็นไม่เห็นนะครับมันก็เล่นอีกตัวนึงตกก็เล่นกันมันหกกระลาพี่น้องไงแจ๊กละเห็นไม่เห็น sốt nộp cả hiện vô một cái tôm đều phải hạ bưng cả lên cơm sương nghi là mặt ว่าสิหาไม่เห็นพี่นนะ้องเลยตัวมันมีใ,ใหญ่นะก็เล่นนะเห็นอะไรนะไปเมื่อบันได้ตัวเดียวพอได้แกงแกงเซด็อกจะโกบ<笑><笑>เห็นเขาตัวหนึ่งหาวมืถือต้นพี่นนะ้องเลยมันเหาต้อนอื่นนะ กินอิ่มแล้วแงอ้จอจอบไปเสือไปไกลแล้วนะก็เลยว่าสิพาเดียวเดินทางกลับแล้ววันนี้นะกลับมือหาเห็ดของยุคของกินกินข้าวก้อนจังอ้อไปหาย่องแค้นบ่แม่จันดีน่องแค้นกับดอกจะโกบแล้วกะแงงกลับเลยเนาะเนือกะได้ไมีได้กลับมาลุ้นบงอีกเธอหนึง โซล,ลายนี่โอกาสไม่ค่อยมีเปราเลยอดอกพีน่นงเพราะว่าโซกนี้นี่มันมีมีมต้นมะให้นะแล้วก็นกก็มีมีชูเห็นโซงนี้นะเป็นนกเป้านกเหลืองมันยหญยบนนั้นเลย ไก่าหารยุคแคมบอลเดินทางฮอตที่พักแล้วนะฮอตที่พักแล้วกะทางแมจะดีหาหนึงเข้าเข้ากับนึงยะขนาดเนื่งจากฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่นะดินมันซุ่มฝืนมันเป๊พี่น้องแต่ฝืนนี้เาเก็บเข้ามาทั้งเตอรอพยายางพี่แล้นะแต่ก็มันยังมีฝนทืออยู่พี่น้องอก็เลย ดังยะได้ด้วยนึยนงข้าวก็น่าจะน่านสุกได้แหละตามเบิงเห็ดทงุงยางเลยยางหุ้มกากมันก็มัดไว้พี่น้องให้โหด,ดก็ได้ไม,มีแต่แม่เพิ่งมงนี้เนาะแม่จันดีเน,นาะจะบนระเบนระโต๊ดเนาะเดี๋ยวกินข้าวหญ้านี่พาเดี๋ยวออกไปหาดอจากจะโกบอีพี่น้องเอ๋อหาอยู่หากินอีเท่านึง กินข้าวเสาก่อนนะข้ามาแล้วก็สิได้พา,าเดียวเดินทางกลับเลยบันนี้นะ Hãy mình cái hiền đây mẹ đi hai thằng hao đi cô hai chung nữa bằng nhảy hăng bằng nhảy nó phừng mèn đan đấy cô mới khử nè siêu mưa đấy แม่แมงด้านกับแม่พึง แี่อง,ง,งนกเสือดอกจะโบะกบแ,แล้วก็หออด้นแคนมันก็จะลงงละหมกใหม่จะเป็นหอยไม่จะดีะนี่ขานีคว็ยคือลิง <c oughs> <c oughs> เมื่อวานนี่เป็นคูลิง่ง

คนมอเนี่ยก็มีแต่ขิดดิบเนาะทางเนานะมันฝนตกเมื่อคืนนี้เด้เมื่อคืนทางแมงกีสูดได้แล้วก็แมงดันเบิ้งคืออันแมงอันพีเลอ,อันนั้นนะคือแม้มิม,มไดมม้ครบซุดเพิ่งนำ ข้าวเนาะมาพรถบามาผ่านพอรถบ่าผ่านประสิวเฝ้าหมอกเฝ้าเมื่อยจะเฝ้าแล้วพี่น้องนะยังมีซุกอยู่พอ่อพ่อเดี๋ยวกำนึงเข้านะาะว่าฝืนมันเป็นน่าจะมีงานเกินรอด มันยังมันยังอันนี้มันก็เยอะเข้าน้ำเฮานี่ดิน้านี่ดิมันกันถึงมืดพี่เนาะมุ่งคบก็ก้อยารคุ้มซึ้งแล้วคุ้มซึ้งอันยุ่งคบแล้วเป็นยายยตีโมงรับว่เมื่อคืนเนี่ยนอนไม่รับนอนไม่รับฝนตกเมื่อคืนนี้นอนไม่รับนอนรับจ้ะเป็นโมงตอนเป็นโมงอ่ะบัดดึกมานอนไม่รับ ฝนตกยาแล้วก็นอนไม่รับอ๋อตกคอยผัดฝนตกยาผัดทุ่มเอิบมาดินเจองกุนเจ้าทัดทัดอยู่เจองกุลทัดทัดอยู่ก่นยาแล้วก็ตดปูดเนี่ยเอาเรื่องวัดปจะได้อ๋ออลีนี่อาลีนี่ตดจ้าโตดจ้าขอนร ไฟก็มีเยอลูกพี่น้องเอ้เอาเฮ็ดเฮ็ดแก้วถวยแก้วยังบนเฮาอยู่หลายข้างไหนแต่บ้านี้สิเอาเครื่องเอาของอ้อและแต่บอนนี้นะพี่น้องเอ้เพราะว่ามาแต่ละรอบมีกะมันมีแม่หนามมันแถวนี้นะหามมันต้องเป็นหามฝนพี่น้องเอ้ปู่บังดูอันนี้ก็ ทังเพิงทางแมงดันทางแม่มิมแด้แมงที่สูดแด้เต็มอยู่ แอแหงกยากที่ดินคุ้ป้ายเป็นยัมันตอดตอาตอดหน้าของกินกะสีประมาณนี้แล้วพี่น้องเลยที่เห็นนี่มีมีแมงวันจะโตได้นี่นะของแท้ทั้งหมดเนี่ยแม้เพิ่งแมงดันแลกะแม้มีมพี่น้องเลยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าว สาน้ำเดียวแซ่บพูดีนะพูดีมีขมปะเล <c oughs> ยเ,ลเน,บบนี่ยเลิกมั้ยเดีย์จำอยากมีจอดหน้าค่ะพอสิีจังกินข้าวไม่อิม่มเบืนะ่อละข้าวกินข้าวปบเนาะกิน,นนะได้บ้นะฮะมึงจับมาเมื่อก่อนชดไหมพึง่งก็เ<อ>พราะไม่พี่น้องเมื่อกี้สัมมีแต่ แมงเพิงก็มีมีแมงว่านจกโตนะฮะมีแมนทีมงานอื่นเอาเพิ่งบ็อกแตกระโดมาแผ้ชุมคอยบอาคือทีม่ีเพื่อเอาแล้วเพราะว่ามันเป็นเดินหกแล้วเห็นยู่หังมานะแคมบอนนี้ อยู head, ol, we yeah. <t <t ่สูงนะฮางบบง่ายนี่เห็นอยู่ต่ำมินจลองเอาลองเบิ้งอยู่จำแจ่วกับยังจำโขเพ่งลงน้ำได้เก็บอยู่ได้ดอกเดืโกอ่ะจำไม่สวยจ้ามไม่เอาแล้วกลับเลย เขาก็ชึมหันไปอยากปมกินข้าวไปทันอิ่มสัมผินเอาค้างน้ำไม่กนลืมนะว่าจะก,กินกาแฟไปกินข้าวอิ่มนี่อ,อ้อเป็นมื้อเช้านี่ไม่ได้กินกาแฟสัมยาม,ม,มีมีแห้งครับรถมือมืดคักเลยเออเป็นข้าวอิ่มอยู่งวแม่จันดีดอ,อ,อุกมาได้นั่นนี่นฝนจะตกพี่น้อยเสียงเพื่อนน่ะแม่จันดี เสียงฝนแม่นเสียงฝนนีฝนหรือลมฝนโอ้ฝนอุกๆมาแล้วบันนี้นะกุ้บละเฮ้ยยังเขาทำไมอิ่มกันอิมมอ่มง่านอยี่ยเหงาะแม่เจ็บเจือไหวัจเหรอฝนนะพี่น้อมีท่านอิ่มซ้ำฝนไหลแล้วมีท่านอิ่มซ้ำพี่น้องเลยฝนตกเลยย้ายมานี่บัดนี้ แม่งอันนี้ก็ย้ายมานั่มได้แม่งจะดีนะเซลล์เอยู่นัมะนันี่ยนอยู่เพิ่งรถดไปนี้นะกินข้าวย่าแล้นนกวกาฝนะนกาเอิญพอดีนะเอซีกินกาแฟแล้วกราพือสิไม่ได้ไปต่อเลาวพี่น้องเลยสิได้พาเดียวเดินทางกลับเลยนะแวะเอาไม้สอดเมอเอ็ดอันเฮาโหยู่งนั่ทางฮะและ้วกาสิได้เดินทางต่อเลยแต่กกาไปดิค่ายเฮ่อพี่เฮ้อน้องเบิ้งนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิทธิขคอฟิตไว้เพียงสมนี้ก่อนขอบคุณขอบเจริ้สำหรับการติดตามแล้วก็ฮับสม้มเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบออกันใหม่